สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร มารากอ มารากอ ไม่ใช่มะละกอ เป็นมังกรตัวแรกที่สังหารครอบครัวของอากาเป้ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่ง GEmperor มังกรตัวนี้ ผู้กระหายเนื้อมนุษย์ ดูจากฟันของมันได้ เพราะว่าสีฟันกลายเป็นสีของเลือดมนุษย์ การโชกโชนแห่งการสังหารหมู่ มังกรตัวนี้ได้ทำลายหมู่บ้าน ทำลายเมืองที่อากาเป้อาศัยอยู่กับครอบครัว ทำให้อากาเป้เกิดความแค้น แล้วก็เป็นมังกรที่มีชื่อด้วย ถึงแม้จะไม่ได้ถูกเรียกชื่อก็ตาม